ถ้ากลัว
ระวังนะเฮ้ยไอ้แฟงได้ยินเสียงปะได้ยินเสียงปะข้างในห้องอ่ะ ในกุฏิได้ยินเสียงปะ
ได้ยินได้ยิน
นั่นระวังระวัง
เสียงมันดังชัดมากในห้องเนี้ย โอ้ย เนี่ย นี่ไง มันมาแล้วนานถอย
แฟงถอยมา
นานถอย
เฮ้ยมันมีอาวุธมันมีอาวุธมันมีอาวุธ
นานนาน มันก็มีอาวุธด้วยว่ะนานถอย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 
ไอ้แฟงระวังนะมันแรงมันเยอะแรงมันเยอะ
เอาเชือกมาดิเชือก
มันมีอาคม
เชือก
มันมีอาคมมันมีอาคมมันมีอาคม
เชือก เชือก
แฟงไอ้แฟง แฟงไอ้แฟง มันกลัวมันกลัวแฟงมันกลัวมันกลัวมันกลัวมันรู้มันรู้มันรู้
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ มาดิ
แฟงระวังแฟงระวัง ไอ้แฟงไอ้แฟงเร็ว
อะไรวะ
ทุกคนจะต้องสั่นเลยขออภัยทุกคนนะ
ทุกคนตอนนี้มันมีเสียงตะโกนร้อง ดังมาก
เฮ้ยแฟง
อะไร
เฮ้ยใครวะ
เฮ้ย
เฮ้ย
สมิงนี่ว่ะ ก็สวัสดีด้วยนะครับผมก็สวัสดีพี่ FC ลุงป้านาอากันทุกๆคนเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mr. frank นะครับทุกคนวันนี้เนี่ยเป็นโลใหม่นะทุกคนเป็นโลที่เพื่อนผมบอกว่าน่ากลัวมากรอบที่แล้วเนี่ยเพื่อนผมได้มานะซึ่งเพื่อนผมเองก็คือ นี่เลยครับ
สวัสดีครับผมใหญ่นะฮะจากช่องพี่แฝดพาไปเรื่อยนะครับผมทุกคน
ก็ทุกคนนะวันนี้เนี่ยเรามากัน3คนแล้วก็พา
สวัสดีครับน้องนันนะครับ
วันนี้พาน้องนันมาด้วยทุกคนโลเนี่ยผมเพิ่งมาหาเพื่อนนะก็เพื่อนบอกว่าไอตัวเนี่ยมันเอาไม่อยู่แล้ว
ใช่ครับผม
เพื่อนก็เลยต้องทักแชทไปหาผมเพื่อที่
หลายคนมาก
ทักแชทไปหาผมเพื่อที่ให้ผมเนี่ยมาปราบนะทุกคนวันนี้เนี่ย ผมจะมาดูว่ามันจะโหดเหี้ยมอย่างที่เพื่อนผมเจอหรือเปล่าทุกคน แล้วเราไม่ได้มามือเปล่านะแล้วก็เพื่อนผมเนี่ยมีเชือกลงอาคมไว้ด้วยนะทุกคน
มีอาคมมาใช่ครั้งก่อนผมก็ใช้ทุกคนแต่ว่าเอาไม่อยู่เพราะผมเผลอไปโดนตบหน้าไงทุกคนมันก็หนีไปได้
แล้ว ก็วันนี้เอามีดมาด้วยทุกคนเดี๋ยวผมจะให้เพื่อนผมเนี่ยเล่าประวัตินิดหนึ่งนะว่ามันเป็นยังไงนะ
ครับทุกคนซึ่งโลเนี่ย แรกๆเลยครับพวกน้องแดงมาเจอก่อนเจอเป็นสมิงแปลงกายเป็นพระก่อนทุกคนนะแล้วก็หลังๆมามันเริ่มเหมือนเปลี่ยนกลัวคนจำได้ทุกคนก็เลยเปลี่ยนแบบว่าใส่ กระโปรงสีขาวผ้าถุงสีขาวเงี้ยเพื่อให้เราจำมันไม่ได้นะแต่ว่าเราก็จับมันได้อยู่ดีเพราะว่ามันไม่ใช่คนปกติทั่วไปทุกคนมันแปลกๆแล้วก็ที่มันอยู่คือไม่ใช่คนทั่วไปจะอยู่ได้ทุกคนนะต้องเป็นคนที่แบบว่ามีพวกมนต์ดำอะไรอยู่ได้ทุกคนนะแล้วก็ล่าสุดผมเจอน้องเบิร์ดอะไปถ่ายคลิปแล้วเจอเป็นแปลงกายเป็นแม่ชีหรือเปล่าทุกคนถ้าเจอล่าสุดนะทุกคนไม่รู้ว่ากลางวันกลางคืนจะเจอเหมือนกันหรือเปล่าทุกคนซึ่งผมก็เลยแชทหาเพื่อนแฟงกันทุกคนนะเพื่อนแฟงให้มาช่วยทีเพราะว่ามันเริ่มอาละวาดหนักแล้วก็ทำให้พวกผีโพงหรือว่ายายปอบไปอยู่ลำบากทุกคนเหมือนว่า
โอ้ โอ้
ล้ำอาณาเขตกันอะไปหาเขตเขาเนี่ยแล้วไปทำร้ายเขาเนี่ยทุกคนก็เลยให้อยากให้เพื่อนเข้ามาช่วยแล้วก็ช่วยกันจับให้ได้ให้เร็วที่สุดทุกคนแล้วก็ให้มันจบๆไปเร็วๆนะทุกคนนะ
อืม
โอเคประมาณนี้แฟง
ครับผมทุกคนจากที่เพื่อนผมเล่ามาเนี่ยผมดูแล้วว่าไอ้ตัวเนี่ยมันไม่ธรรมดาทุกคนยังไงวันนี้เนี่ยเราต้องเขาเรียกว่าถามว่าผมมีของดีในตัวไหม <coughs> มีนะครับวันนี้เราจะงัด
มีพวก
งัดของเราออกมาให้หมดเลยถ้าเพื่อที่สู้มันนะบางคนอาจจะถามว่าอ้าวรู้จักกันได้ไงคือ พวกเราเนี่ยรู้จักกันตั้งแต่สมัยเรียนนะเรียน
ใช่ผมเรียนรุ่นด้วยกันเพื่อนทุกคนนะเรียนเพื่อนรุ่นด้วยกันเพื่อนกัน
รุ่นเดียวกันวิทยาลัยเดียวกันอยู่หอเดียวกันนะพอเวลาจบก็ต่างคนต่างไปทำหน้าที่ของแต่ละตัวทุกคน
แยกย้ายใช่ แต่ก็ยังรู้จักกันเหมือนเดิมมาคุยกันทุกวันยังแบบแชร์อะไรกันนะทุกคนนะ
ใช่ครับ ก็วันนี้เป็นวันดีที่ได้มาร่วมกันนะแต่มีอีกเพื่อนเล็กนะทุกคนแฝดน้องนะไม่ได้มาวันนี้ติดงานอยู่นะถ้ายังไงเนี่ยถ้าพร้อมแล้วเราไปกันเลยไหม
ไม่ว่าง พร้อมไหมทุกคน
ผมเองก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าตัวนี้มันโหดขนาดไหนไปทุกคน
ไป เนี่ย กำลังเดินเข้าไปนะยังกุฏิที่มีพวกสมิงอาศัยอยู่ทุกคนแฟรงค์เอาตรงนะต้องพยายามรอบคอบนะดูซ้ายดูขวาแล้วก็ฝั่งขวาก็ไม่ใช่จะย่อยทุกคนเราเคยเจอ สมิงมันเหมือนว่า ไม่รู้จับเด็กเข้าไปหรือเปล่าข้างในเนี่ยทุกคนที่ผมมาน้องตั้มเหมือนน้องตั้มก็เจอนะเด็กโดนจับไปข้างในทุกคนเนี่ย โอเคเดี๋ยวต้องข้ามสะพานแฟรงค์
ทุกคนครับ ตอนนี้เนี่ยผมกำลังเดินตามเพื่อนใหญ่นะเพราะว่าเพื่อนเนี่ยจะพาไปหา
นั้นระวังนะ
สมิงนะทุกคน
นั้นดูได้นะ ดูดีนะนั้น น้องนั้นก็เป็นน้องชายของเพื่อนผมนะแต่หน้าตาเหมือนกันมากทุกคนมันคือฝาแฝดที่อยู่ตอนแรกอะ
ผมบอกเลยว่า <coughs> วันนี้ผมมาจัดหนักจัดเต็มแน่นอนนะครับ อะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิดทุกคน ถามว่ากลัวไหมไม่กลัวแน่นอนถ้าเป็นกลางวันเนี่ย
ใช่ที่ผมอาศัยกลางวันเพราะว่ามันง่ายกับเรามากกว่าไงกลางคืนคือมันมีฤทธิ์เดชมากกว่าเรากลางคืนอะ ตรงนั้นแฟรงค์ เป็นที่เราเจอมันแรกๆเนี่ยมันนั่งเหมือนว่าอารมณ์เหมือนแกล้งนั่งสมาธิอย่างเงี้ยเจอบาทบนหินไหม
อ๋อ เห็น
สูงเข้าไปจะเห็น
โอ้
บาทน่ะ ที่เป็นบาทที่มันใช้แบบว่ามาล่อลวงคนให้แบบว่าส่งเชื่อแล้วก็เข้าไปใกล้ตัวมันอ่ะนั่นคือแค่มันพอบลวงตาเฉยนะ เนี่ยมันจะมีแบบมันแกล้งนั่งสมาธิแล้วแบบให้คนตายใจอ่ะแต่จริงๆไม่ใช่คนไง
มันเป็นสมิง
ใช่ใต้ต้นนั่นเลย
โอ้ ทุกคนผมบอกไว้ก่อนนะครับสมิงเนี่ยมันสามารถแปลงกายเป็นหลายคนได้นะ มันสามารถแปลงกายเป็นพวกเราเองก็ได้นะเพื่อหลอกล่อให้เราเนี่ยลงมาแล้วมันจะกินหรือว่ามันจะทำร้ายเราทุกคนเราต้องระวังตัวให้มันมากๆเลยนะครับ นี่เรามาถึงแล้วก็ไหว้พระกันก่อนนะขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะทุกคนให้ช่วยคุ้มครองเรานะครับ
เดี๋ยวเรามี บ้านกุฏิจะได้เรียกว่ากุฏิประมาณ5หลังที่เราเดินสำรวจกัน ซึ่งเราบอกไม่ถูกมันจะอยู่หลังไหนบ้างแล้วก็แต่ละหลังอะ มีความหลอนต่างกันนะ มึงเข้าไปมึงรู้สึกเลยว่ามันเย็นมากอะไรบ้างเนี่ยจะรู้สึกได้เลย
อ๋อ
เดี๋ยวกูจะพาไปหลังแรกก่อนเลยตรงกอไผ่ใต้กอไผ่อะ
จัดไป ไป
หลังแรกจะปะ
เจอ
หลังแรกจะวนกลับมานะ
นี่ บ้านอีกหลังหนึ่
โอเคไปทุกคน
ง
โอเคนั่นพกมีนะปลอดภัยไว้ก่อน
น้องนันพกมีดด้วยแล้วก็พกเชือกลงอาคมไว้ด้วยนะทุกคนวันนี้มีโอกาสมากับเพื่อนใหญ่นะโอ้ยสถานที่แม่งโคตรน่ากลัวถ้าเป็นกลางคืนนะผมบอกเลยว่าตรงนี้หลอนสุด
ให้มันพกมีนะ แต่กลางคืนไม่พูดถึงโคตรหลอนกลางคืนนะบอกให้
ถ้า
นี่หนูเฮ้ยได้ยินเสียงปืนปะ
ได้ยินดิ
ได้ยินปะ
ได้ยินเสียงปืนด้วย
เนี่ยในพรานเนี่ยไม่รู้ว่าเกิดจากอาละวาดจากพวกสมิงหรือเปล่านะ
นั่นดิ
อาละวาดหนักนะทุกคนนะ
บางทีอะ พวกพรานป่าเนี่ยเขาไปในป่าแล้วเขาเจอพวกสมิงเนี่ย แบบพรานป่าเขายิงสัตว์ได้แล้วพวกสมิงจะมากินเนี่ยเขาเอาปืนยิงเลยนะทุกคน บอกเลยว่าหลอนจริงวัดนี้
เฮ้ยแฟงมีดูหลังให้พี่ด้วย
ไม่เป็นไรเพื่อนเดี๋ยวเราคอยดูหลังไว้ให้เอง
ต้องมาระวังนะหลังนะ ต้องดูหน้าให้ดูหลังจะให้ไอ้ถืออาวุธไอ้นั่นนะ
เราต้องคอยระวังตัวเองรอบด้านนะเพราะว่าเราอยู่ในป่าลึกนะทุกคนวันนี้
เข้าไปนะระวังนะระวังมันซุ่มนะมันกอป่าเนี่ยมันเป็นเขตมันนะ มันเขตมันซุ่มมาได้
อ๋อบริเวณนี้เป็นเขตมันใช่ไหมเพื่อน
ใช่เป็นเขตมันเลย
โอ้ยทุกคนดูบ้านดิ
เนี่ยต้องระวังมากเพราะว่าในป่าเนี่ยมันจะซุ่มก็ได้
ใช่
มันบอกยากมากทุกคนต้องคอยระวังมากนะ
เหมือนว่าจะได้ยินเสียงเดินด้วยนะเมื่อกี้
ได้ยินเหรอได้ยินเหรอ
ได้ยินเสียงเดินเลย
ได้ยินเหรอ คนตอนนี้เราสามคนได้ยินเสียงเดินนะเหมือนกันทุกคนเหมือนย่องย่องเบาหรือเปล่าย่องเบาทุกคน
ตอนนี้มันจะได้ยินเสียงเดิน
เสียงอะไรแบบ กระซิบกันเหรอวะเฮ้ย
ใช่ใช่ เสียงเหมือนคนคุยกัน
นี่เป็นหลังแรกนะหลังแรกจะเข้าไปดู มันจะเข้าไปดูนะนั่นค่อยเข้าไปนะ
น้องนันระวังนะน้องนัน ใจเย็นๆ น้องนันถือมีดไว้ตลอดเวลานะ นี่ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูบ้านหลังที่มันอาศัยหลังแรกนะทุกคน เจอแล้ว ไม่มีอะไรวะ เราต้องดูรอบด้านเลยนะตอนนี้เรา
ใช่ เพื่อนอยู่ข้างนอกเพื่อนอยู่รอบไปเพื่อนแยกกันดูนะ
มาถิ่นมันเนี่ยเราต้องระวังตัวให้มากๆนะทุกคน เพราะเราไม่รู้ว่ามันมาตอนไหนเพื่อนบอกว่าสมิงตัวเนี่ย มันแปลงกายเป็นพวกแม่ชุงแม่ชีเป็นพระได้หมดเลยนะครับ เฮ้ย
ได้ยินแล้วแฟงได้ยินแล้ว
ได้ยิน
เสียงคำรามวะแฟง
เหมือนเสียงคำรามของเสือ
เสียงเป็นใครอะไรคุยกันได้ยินปะ
ใช่ได้ยินเสียงคุย
เสียงวนฝั่งนู้นนะได้ยินแต่แฟง
ได้ยิน
ไอ้นั้นจะไปดูฝั่งนู้นกัน
เอ้ยเหมือนมีคนเดินข้างหน้าตรงบ้านหลังนั้นเลย
มีเหรอมีเหรอ
เห็นดิ มันเข้าไปในบ้านหลังนี้ จ้าๆเลยวะ นันเอามีดมานัน
ได้เข้าไปฟันเลย
มีดมานันมีด
เฮ้ยเขาดีระวัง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 
นันเอามีดมาเร็วเร็ว
อยู่
เอามีดมา
ลงลงมุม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 
นันถือมีด
ทุกคนนั้นแม่งโคตรโหดทุกคนนั้นดุมากเลย
นันระวังนะ
เนี่ย ครั้งก่อนมาแฟง มีการจับนี้เพื่อไม่ให้มันเข้ามาเพื่อไม่เฮ้ย
อ๋อ
ไม่รู้การคนเข้ามาขึ้นไหมวะ ใช่ไหมวะแฟรงค์
นั่นน่ะดิเสียงคำราม
เฮ้ยทำไมสามคนเสียงใครวะ
ทุกคนนะผมบอกให้ตอนนี้เรามากันแค่3คนจริงๆนะแต่ว่านอกเหนือจากเนี้ยไม่ใช่พวกผมนะ บอกไว้ก่อนเลยนะตรงนี้
ไม่มีชาวบ้านจนนี้ทุกคนอย่างนี้คือไม่มีชาวบ้านกล้าเข้ามาเหมือนทุกคนเหมือนชาวบ้านรู้ว่าที่นี่มันมีสิ่งอันตรายอยู่นี่นะชาวบ้านไม่กล้าเข้ามาทุกคนนะซึ่งตรงนี้ที่เขตที่แบบว่า เสี่ยงพอสมควรนะถ้ามากลางวันก็น่ากลัวนะกลางคืนไม่ต้องพูดถึง น่ากลัวหนักกว่าอีกทุกคน
ขนาดแค่ผมเข้ามาเนี่ยผมขนลุกเลยนะ
เฮ้ยไม่เจอแฟนมันหลบไปไหนวะ
ไม่
เฮ้ย
เสียงพี่แจ๊คตรงนี้พี่
ไม่ได้ยินไหม
ได้ยินได้ยิน
ป่ะในป่าพี่
เสียงคำรามดังมาก
เฮ้ย นู่นนู่นนู่นไม่มีคนเดินเลยพี่ ตรงนู้นอะ
เฮ้ย ใช่เปล่า
พี่ไปเร็วพี่ ฝั่งนู้นฝั่งนู้นเลยพี่
นั่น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 
ไปเลยพี่
เฮ้ยเห็นไหม
ใจเย็นนั่นใจเย็น
นู่นนู่นไปนู้นแล้วพี่
ใช่เหรอ
ไปพี่
ผมยาวปะผมยาวปะ
ผมยาวผมยาวพี่
ถ้าผมยาวใช่นะ
เดินไปฝั่งนู้นแล้วพี่ให้ไปแล้ว
แสดงว่ามันกำลังมาจ้องมองเราแน่ว่าเรามาทำอะไรที่นี่ มาทำอะไรอยู่
มันได้กลิ่น
ใช่
เอาตรงผมว่ากลิ่นมาก่อนเพราะว่าพวกนี้เซนส์จมูกมันดีมากไอ้พวกไอ้สมิงฮะ สัญชาตญาณทุกคนของมันอ่ะ มันไปทางนู้นใช่ไหม
ใช่
ใช่พี่มันเดินให้
มันเดินใกล้ๆบ้านหลังนั้นเลย
เดี๋ยวส่วนไปใช่ไปดูก่อนไปดูก่อนไปดูก่อน
นันถือมีดไว้ตลอดนะกระเชือกอะ
นั่นเนี่ยเผื่อนั่นเนี่ยเผื่อนะตาต้องไว้นั่น
อันตรายรอบด้านตอนเนี้ยบอกเลย สมิงตัวเนี้ยเพื่อนบอกว่าโหดมาก
เนี่ยเพิ่งเจอแวบๆตรงเนี้ย ทำไปเลยไม่รู้
น้องนันเจอ
มันดักอย่างนี้แถวนั้นทางนู้นมันเดินไปเดี๋ยวมันจะล่อลวงเราดักนี้ดีกว่า ดักไปทางนี้ง่ายกว่า
โอเค
ก็ไปทางนู้นมันจะเป็นทำให้เราหลงป่าได้
นันเดี๋ยวหลงป่าพี่เขาบอกออกมาทางนี้
ใช่เป็นป่าแบบว่า
เหมือน
ยิ่งหลงนะตรงเลย
ใช่นะ
ยิ่งไม่ใช่คนเป็นที่อ่ะยิ่งหลงง่ายเลย ยิ่งหลงง่ายมาก
ใช่ถ้าคนไม่รู้ที่เนี่ยหลง เพราะฉะนั้นเราจะเดินตามเพื่อนนะ เจออะไรเจอพร้อมกันเมื่อกี้เหมือนจะเดินมาบ้านหลังเนี้ย
เมื่อกี้มันน่าจะอ้อมไปฝั่งเนี้ยนั่นแล้วก็ลงไปฝั่งนี้จะมีข้างล่างอีกหลังหนึ่งแฟง
ข้างล่างมันจะมีบ้านหลังอีกหลังหนึ่ง
สองหลังเนี่ยตรงนั้นหนึ่งหลัง ใช่จะมีข้างล่างหนึ่งข้างในหนึ่งหลังแล้วก็ข้างล่างอีกหนึ่งหลัง
ทุกคนดูบรรยากาศดิโคตรหลอนอะบอกให้เลย เพื่อนเราเดินกันมาตั้งนานเนี่ยเราได้ยินแค่เสียงเจอวิบวับวิบวับเนี่ย
ใช่แต่เมื่อกี้เห็นนันบอกเห็นแวบๆใช่ป่ะ
ใช่พี่
เห็น
นันบอกเห็นแวบๆไอ้แฟงเมื่อกี้
ใช่ใช่ น่าจะมาบ้านหลังนี้แล้วมั้งพี่ ผมเข้าไปเข้าไปเข้าไป
อีกอย่างเนี่ย
นันถือมีดให้นั่นนะ
การมาพิสูจน์อะไรในป่าหรือว่าวันล้างแบบเนี้ยเราต้องมีสติให้มากนะทุกคนเราอย่าวิ่งตามอะไรมั่วๆนะ
ใช่ใช่จริง
เราต้องเห็นต่อหน้าต่อตา
ยิ่งกลางคืนนะกลางคืนโดนมันลวงหลอกได้ง่ายมาก
ใช่กลางคืนอ่ะ
อย่าเผลอวิ่งตามเด็ดขาดมันจะลวงให้เราแบบเป็นกับดักมันอะ
บางคนเนี่ยที่เมาเหล้าเนี่ยทุกคน เฮ้ยเหมือนได้ยินเสียงเดิน
หลังนี้เจอมันบ่อยที่สุดแฟงหลังนี้เจอบ่อยที่สุด
หลังเนี้ยนะ
ใช่มันจะ ไม่รู้มันเจอเรามันจะออกมาขู่มันจะปิดหน้าต่างประตูหมดเลยอะ เราไปดูข้างในว่าจะเจอมันหรือเปล่าแล้วค่อยไปนะไอ้นำหน้าเลย เอาวุธนำหน้าก่อนเลย
เจอเดี๋ยวแค่นี้เฮ้ย ทุกคนไม่กลัวนะเรามีมีดมีเชือกอาคมนะ
จับมันจริงว่ะพี่
ตอนแรกเจอเดี๋ยวให้แฟรงค์ถือกล้องพี่ช่วยจับ คนเดียวไม่อยู่แรงมันเยอะมากทุกคน
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยแฟรงค์สมิงแฟรงค์
เอามีดมา เฮ้ย
แฟรงค์ใจเย็นแฟรงค์ใจเย็น
เขาไปจับเลยป่ะพี่
แฟรงค์ใจเย็นแฟรงค์ใจเย็น
ดีน้องนายไม่ถูกทำร้าย
มันสะดุ้งเลยดันสะดุ้งเลยเพราะมันกระทันทันออกมา
นานที่หลังอะ
เจอไหมนันตกใจไหม
ตกใจพี่
เพราะตัวใหญ่ไหม
ใหญ่พี่เบลอเลย
แล้วก็ผมเนี่ย
น่ากลัวมาก
ว้าวว้าว งั้นพี่ขอเข้าไปเองถือกล้องพี่หน่อย
ได้พี่
ผมขอ
มีด
สู้นะทุกคนนะวัดไปเลยนะ
ตอนนี้ ใจเย็นนะเพื่อนไม่เป็นไรเดี๋ยวอยู่ข้างหลัง
เพราะผมมีความเดือดร้อนเยอะมากทุกคน
เมื่อกี้มันจู่โจมน้องนานตรงนี้แหละ
เฮ้ย เฮ้ยแฟงไหนวะ
พี่ผมจะอยู่นี้แหละพี่
เมื่อกี้มันจู่โจมน้องนาน
เฮ้ยแฟงไหนวะ
มีพวกใส่ซุงใส่สินด้วย
นี่จะได้พวกไอ้แดงอะมาทำพิธีแบบว่าจับมันแต่เอาไม่อยู่มีใครมาช่วยมันออกไป แล้วจับไม่อยู่ ไม่เอาแฟง
หายเลยวะเฮ้ย อันตรายรอบด้านอะไรอย่างงี้
เฮ้ยไวมากทุกคนบอกว่ามันไวมากคือถ้าอย่างเราตามมันยากมาก เพราะว่ามันเหมือนรู้ทิศทางมากกว่าเป็นแหล่งมัน มันจะพุ่งตรงไหนได้มันจะโผล่ที่ไหนได้ ไปดูหลังข้างล่างกัน ไป ลองกันนะน้องเมื่อกี้นั้นเกือบโดนแล้วไม่งั้นแฟงนิดเดียว
น้องนันดีนะไม่ผงผังพี่บอกให้ใจเย็น
ใช่เมื่อกี้แค่นิดเดียวถ้าออกมาช้ากว่านั้นนะเรียบร้อยเลย
โดนแน่
มันจะตบหน้าเมื่อกี้ผมโดนตบหน้าทุกคน
เราต้องระวังตัวให้มากๆเลยนะครับตอนนี้
ไป เฮ้ย
นั่น
ได้ยินไหมได้ยินไหม
ได้ยินเหมือนมันวิ่งอยู่แถวนู้นเลย
ได้ยินเสียงอะไรเขี่ยพื้นไหม ทางนี้ข้างล่างไม่มีหลังที่จะเจอมันบ่อยเหมือนกันข้างล่างอ่ะ
นั่น
เฮ้ยแฟงเจอแฟง
เฮ้ย
ไอ้แฟงแอบมันแอบซุ่มอยู่แฟงเจอว่าแฟง
เจอแล้ว นั่น
เฮ้ย
มันวิ่งไปแล้ว
เฮ้ยวิ่งไวมากเลยทุกคน เฮ้ยไอ้แฟงเอามาแฟง
ไอ้ตัว ตามมันดิ
เอามาเร็ว
ตามมัน เฮ้ย ตามมัน
ดันมาเร็วดัน ระวังระวังนะระวังระวังกับดักระวังกับดักระวังกับดัก
นั่นระวังกำดักนะ
ระวังนะระวังนะ
เพื่อนบอกระวัง
ไวมากพี่
เพื่อนมันดักอะไรไว้
ไวมากพี่ไวเจอไหม อ๋อแฟงนี่รอยข่วนมันแฟง
รอยขน
มันข่วนไงมันโมโห
อ๋อ คนดูรอยเล็บข่วนมันดิ
นี่ มันโมโหมันข่วนแบบเป็นรอยเลย ระวังนะระวังนะ
ไอ้สมิงตัวนี้มันไม่ธรรมดาว่ะ มันไวจัดเลยอ่ะ
ทุกคนไวมากเหมือนแบบว่าเราเห็นมันปั๊บปั๊บปั๊บมันวาร์ปได้ทุกคนหายไปเลยนะทุกคนนะ
น้องรัน น้องรันเกือบโดนทำร้ายเลยนะ ถ้าเข้าไปไวกว่านี้โดนมันเล่นงานแน่นอน
มาข้างล่างนี่แหละ
แล้วมันไปหลบอยู่ไหนอะตอนเนี้ย
ข้างล่างกูเคยเจอมันอยู่กับบริวารมัน
ตรงเนี้ย
ใช่มีหลังหนึ่งอยู่กับบริวารมันใช่มันปลูกขึ้นมา
มันมีบริวารด้วยเหรอ
มันกูเคยเจอมันปลูกขึ้นมาแบบในหลุมศพอ่ะ เออ
มันปลุกขึ้นมาจากหลุมศพ
ใช่เพื่อ
โอ้ย
คนที่ตายแล้วอ่ะมันปลูกขึ้นมาเพื่อให้เป็นบริวารเป็นแบบทาสรับใช้มันอ่ะเออใช่
เพื่อเป็นบริวารมันเนี่ยนะ ทุกคนสมิงตัวนี้ไม่ธรรมดาจริงๆนะครับ
มันมีอาคมมันมีก็เขาเรียกมนต์ดำอ่ะใช่ มาขึ้นแล้วขึ้นมาบ้านละ
เฮ้ยนี่มีอีกหลังหนึ่ง
เนี่ยมันก็เจอมันอยู่กับบริวาร
นันเอามีดมาให้พี่หน่อยดิ
ได้พี่
เดี๋ยวรอตรงนี้
ระวังระวัง
รอตรงนี้เพื่อน ถ้ากลัว
ระวังนะเฮ้ยใครได้ยินเสียงปะได้ยินเสียงปะในห้องอ่ะ ในกุฏิได้ยินเสียงปะ
ได้ยิน
นั่นระวังระวัง
เสียงมันดังชัดมากในห้องเนี้ย เฮ้ย เนี่ย นี่ไง มันมาแล้วนานถอย
แฟงถอยมา
นานถอย
เฮ้ยมันมีอาวุธมันมีอาวุธมันมีอาวุธ
นาน มันก็มีอาวุธด้วยว่ะนานถอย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 
ไอ้แฟงระวังนะมันแรงมันเยอะแรงมันเยอะ
เอาเชือกมาดิเชือก
มันมีอาคม
เชือก
มันมีอาคมมันมีอาคมมันมีอาคม
เชือก เชือก
แฟงไอ้แฟง แฟงไอ้แฟง มันกลัวมันกลัวแฟงมันกลัวมันกลัวมันกลัวมันรู้มันรู้มันรู้
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ มาดิ
แฟงระวังแฟงระวังแฟงระวัง เพื่อนผมแฟงว่าเอาสุดแล้วทุกคนนะเพื่อนผมเอาสุดมากนะ
เฮ้ย มันลงมา มาดิ ฮะ
ไม่เจอแล้วพี่
เมื่อมันกระโดดลงหน้าต่างเลย
ไหนไหน
มาทางนี้มาทางนี้ เฮ้ย มันไวว่ะไอ้ซิมเองตัวนี้
ไหนวะ
ทุกคนผมได้ฟาดมันกับเชือกอาคมนะตอนนี้มันไม่สู้อ่ะ
ไม่เอาแฟง
ไม่เจอพี่ไม่ได้เราไม่รู้พี่
เดี๋ยว แฟงไหนวะ
นั่นดิ
เดี๋ยวบ้านอยู่เปล่า
นั่นไม่เจอเลยเหรอ
ผมเข้าไปเช็คกันแล้วพี่
เมื่อกี้เนี่ยเหมือนแบบมันจะเอาไม้เข้ามาตีอ่ะเพื่อน
เฮ้ยแฟง
เอาเชือกเนี่ยฟาดมันที่ลงอาคมไว้เนี่ย
มันถอยใช่ไหม
มันถอยมันกลัว
ใช่เพราะครั้งก่อนที่มามันก็โดนเหมือนกันแล้วก็เนี่ยไปเผลอมันตบไง
มันกลัวมากเชือกลงอาคมเนี่ย แล้วก็ผมได้ท่องนะโมไปด้วยนะทุกคน
เมื่อกี้ท่องไปยัง
ท่องไปแล้ว
ใช่ไหมเนี่ยก่อนใช้ก็ท่องเหมือนกันแบบพนมมือไหว้ก่อนเลยอะเพราะว่าเรานับถือไง
ไอตัวเนี้ยเนี่ยมันจับมันไม่ยากนะ ถ้าเรารู้จักกันจับอ่ะเราต้องเอาพวกอาหารเนี่ยมาล่อมัน
แต่คนเดียวไม่อยู่วะ
แต่คนเดียวไม่อยู่แน่นอน
ต้องอะไรมาเอาพวกอันนี้เอาของสดนี้เหรอมาล่อมันเหรอ
ใช่ไอพวกสมิงเนี่ยเราต้องเอาของสดมาล่อมัน แต่ของสดเนี่ยไม่ใช่ชิ้นเล็กๆนะ
เอาดีวะ เนี่ย เราดูครบห้าหลังแล้วแต่ว่าหลังเนี้ยไปพลาดมันหนีออกไปได้ไง
ใช่ และอย่างสมิงพวกเนี้ยมันไวมากทุกคน ผมบอกเลยอะ ถ้ามันหิวเมื่อไหร่มันจับเรากินแน่นอน
จับมันได้จริงทุกคน นี่แฟนก่อนนี้จับนี่มาถึงนี่เลย
ตรงนี้เลย
ที่ถึงต้นไม้เลย ตบหน้าเฉยเลยตบหน้าว่าไม่รู้มันปลดเชือกวันไหนอ่ะเราหันไปคุยกับเล็กอยู่ไง แล้วหันมาทีมันตบหน้าปุ๊บมันวิ่งเพ่นไปเลย เฮ้ยแฟง
เฮ้ย
แฟงแฟง
นั่นโจ
นี่เก่งมาก
นานเสียงอะไรวะ
ไอ้แฟงไอ้แฟงเร็ว
อะไรวะ
ทุกคนจะต้องสั่นเลยขอไฟทุกคนนะ
ทุกคนตอนนี้มันมีเสียงตะโกนร้อง ดังมาก
เฮ้ยแฟง
อะไร
เฮ้ยใครวะ
เฮ้ย
เฮ้ย
สมิงนี่วะ
เฮ้ยมาตบมันตบมัน
มันทำร้ายใครวะ
เฮ้ย เฮ้ยแฟง เฮ้ยพี่พงษ์อะไรพี่พงษ์
เฮ้ยพี่พงษ์พี่เอ้ยพี่พงษ์
พี่พงษ์ เฮ้ย
เมื่อกี้เหมือนเจอสมิงอะทำร้ายผีพงเลย
ใช่เฮ้ยไอ้แฟงว่าพี่พงษ์มาช่วยเราวะ
พี่พงษ์มาเอ้ยพี่พงษ์มาช่วยเหรอ
เพราะ ผมไปให้อาหารเขาไว้เมื่อวาน ไปหาเมื่อวานให้อาหารเขาไว้ไง
โอเค
มันเขามาช่วยแล้วอย่างผมว่าเขาแค้นสมิงนะทุกคนนะ เขาแค้นสมิงเขาเลยกลับมาช่วยเราแบบว่ากลับมาช่วยสมิงกับทำร้ายเอาคืนสมิงด้วย
อ๋อ
เฮ้ย
ทุกคน ผมเนี่ยตามเหตุการณ์ไม่ทันจริงๆเห็น
เห็นเมื่อกี้เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหม เห็นชัดมากเมื่อกี้แต่ว่าไม่รู้ในกล้องเห็นทันหรือเปล่าแต่สายตาเปล่าเห็นชัดมากทุกคน
ใช่สายตาเป้าเห็นชัด ผมเนี่ยตามเหตุการณ์ไม่ทันนะ เพื่อได้เลี้ยงเลี้ยงไอ้นี้ไว้เหรอพี่พงษ์ไว้เหรอ
เหมือน ไม่ใช่ว่าเลี้ยงคือเราช่วยเหลือเขาไว้ไง
อ๋อ
เอาพวกของสดไปให้เขาเพราะว่าเขาโดนสมิงทำร้ายก่อน ออกหากินไม่ได้โดนยึดอาณาเขตไปอย่างเงี้ย พี่ไอ้สมิงมันไล่แบบ ยึดทั่วเลยไงกะจะเอาทุกอย่างไงไม่ให้ใครแบบออกไปหากินได้เลย มันจะเป็นที่ที่หนึ่งอะอย่างเงี้ย
เมื่อกี้เห็นตาเปล่าอ่ะเหมือนว่าสมิงตัวเนี้ย มันกำลังจับทบผีพงเลยนะ
เห็นใช่ไหม
เห็นไม่รู้ว่ากล้องเห็นหรือเปล่า
เมื่อกี้เห็นทุ่มเลยแล้วก็เอาเล็บตบต่ออะ
ใช่
ว่าพี่พงษ์เจ็บหนักเมื่อกี้เพราะว่าสู้ไม่ไหวแรงมันน้อยกว่า สมิงมันเหมือนแบบตัวใหญ่กว่าแล้วก็เอาได้เปรียบเรื่องกำลังกว่าไง
แล้วอย่างนี้เราจะช่วยผีพงได้ไงถ้ามันบาดเจ็บ
เดี๋ยวผมจะไปดูที่บ้านพี่พงษ์ว่าเขาเป็นไงบ้างเพราะว่า เขาต้องมาทางไหนทั้งที่น่าจะมาตามน้ำพี่พงษ์อ่ะเพราะหากินตามน้ำไงพวกของสดพวกปูพวกปลาไง
แสดงว่าผีพงก็น่าจะได้กลิ่นพวกเรา
ใช่ตามมาช่วยไงแล้วก็ยังเอามาน่าจะมาเอาคืนสมิงแหละเพราะว่าสมิงทำกับเขาเยอะไง โอ้ยพี่แฟรงค์ เนี่ยตอนนี้คือลำบากใจแล้วคือพี่พงษ์ก็น่าเจ็บเหมือนกันก็เป็นห่วงพี่พงษ์แล้วเขาหนีไปแล้วไงเพราะว่ากลัวเราเห็นเหมือนกัน
ใช่
แล้วก็สมิงก็ไปแล้วไม่รู้ทางไหนเมื่อกี้
นั่นดิ
หายแว่วไปเลย
อันตรายรอบด้านตอนเนี้ยบอกไว้เลย รอบด้านจริง
เอาเดียว กลับไปตั้งหลักก่อนไหม
ๆมีทางเดียว ถ้าจะรอดคือเราต้องกลับ
กลางคืนมาไหม
กลางคืนแม่งต้องมา
แต่แม่งกลางคืนแม่งฤทธิ์มันเยอะว่ะเด็กแฟง นั้นไหวไหมกลางคืนอะ
ไหวพี่ ผมน่าจะไหวอยู่
นันแบบบู๊เก่งมากคนบอกว่านันแบบใจถึงจริงนันกับแฟงอะยอมรับเลยทุกคนใจถึงกว่าผมเลยกับได้อีกนะ
เมื่อกี้ได้เอา เชือกลงอาคมมาฟาดมัน
มันถอยนะมันถอยนะ
มันจะเอา
ไหว
มันถอยดิ
ไม่กล้าเข้านะ
มันกลัวเชือก
มันจะเอาไม้เนี่ย
มันกลัวใช่ไหมเออ
เข้ามาฟาดพวกเราทำร้ายเรา แต่ได้ท่องนะโมสามจบแล้วก็เชือกฟาดมันนะเหมือนมันถอยนะ
โอเค
สัญชาตญาณของมันนะทุกคน
ใช่ของสัตว์นะโอ้พวกนี้มัน โอเคแฟรงค์กลับไปตั้งหลักก่อนเพราะว่า เราตามมันทุกหลังเลยแต่ว่าตามมันไม่ทันจริงๆนะทุกคน
คือเราต้องออกจากที่นี่ให้ด่วนก่อนนะทุกคนตอนนี้เพราะว่าเราอยู่ต่อไม่ได้แล้ว
กลัวมันจะเรียกบริวารกลับมานะเพราะว่ามันรู้ว่าเรามาหลายคนเนี่ยบริวารมันต้องกลับมาแน่
ตอนเนี้ย ใช่ มันมีบริวารที่เพื่อนผมบอกว่ามันปลุกมาจากหลุมศพด้วยนะครับ
ใช่ทุกคน
ไอ้สมิงตัวนี้แม่ง
ไม่ธรรมดาจริงของแรงจริง
ร้าย
โอเคทุกคนเดี๋ยวผมกับเพื่อนแฟรงค์แล้วก็น้องนันนะ3คนจะขอปิดคลิปแล้วขอกลับบ้านก่อนทุกคนแล้วก็ขอไปตั้งหลักอะไรก่อนนะ เราต้องหาของดีมากกว่านี้แฟรงค์มากกว่าเชือกอาคม
คือเชือกอาคมมันเราใช้ได้แต่ว่าเราอะต้องเอาเนื้อสดๆอะ
มาล่อมันเป็นเหยื่อ
มาหลอกล่ออย่าให้มันเห็นว่าเราอะกำลังหลอกล่อมันเหมือนแบบ วาง เนื้อหรือว่าวางอะไรไว้อะ
ใช่
เพื่อให้มันเข้ามากินทีเนี้ย
รอมันก่อน
เราต้องเอาแห่เนี่ยหว่านใส่มันถ้ามีแห่ดีมาก
เราต้องหามีแห่ปะวะไอ้
ทุกคนมันต้องใช้แห่นะครับ
นั้นบ้านมีแห่ปะ
แห่อาคมนะแฟรงค์
ใช่
ใช้แห่อาคมพี่
ได้ปะแฟรงค์หาแห่ที่ไหนเดี๋ยววะ
แห่เนี่ยมันหายากมากช่วงเนี้ยนอกจากแถวบ้านเราหายากนอกจากว่าเราต้อง เอาเชือกที่มันกระตุกขามันได้อะ เราต้องมัดเป็นปมใช่เป็นบ่วงอะไรแบบเนี้ยให้มันเข้ามากินเนื้อสัตว์แล้วก็ตอนที่มันเห็นเราเนี่ยมันกำลังวิ่งอ่ะ
เป็นบ่วงเงี้ยเหรอ
เนี่ยมันจะติดเชือกเราแน่นอน 100% มันวิธีนี้แหละ
โอเคไป
การจับสมิงป่า
เดี๋ยวเราขอกลับก่อนทุกคนไปหาเตรียมตัวแล้วเตรียมของอีกทุกคนโอเค
ไป ทุกคนครับเดี๋ยวยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมกับเพื่อนใหญ่ด้วยอย่าลืมเข้าไปติดตามด้วยพี่แฝดพาไปเรื่อยนะทุกคนยังไงก็เป็นกำลังใจพวกเราด้วยบอกเลยว่าสมิงตัวนี้แม่งไม่ธรรมดาเดี๋ยวรอบหน้าแม่งแก้แค้นดีกว่านะเดี๋ยวเรามาแก้แค้นทุกคนเจอกันใหม่ครับ
เรื่อย ใช่